ที่สุผู้สุคนนะคะ ที่กำลังติดตามอยู่ในมื้อนี้วันที่ 12 เมษายนนะคะ
ครับผม
12 เมษายน 2568 นะคะ บอกบุญมื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นช่วงเช้าก็ตักบาตรนะคะทำบุญตักบาตรที่หอปู่ชีปะขาว เลขที่ 998 นะคะ บ้านแม่ครู570 บ้านดอนคูตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ผู้ใดอยากมาร่วมตักบาตรนะคะร่วมทำบุญนำพร้อมกับได้มาชมกองยาววงโปงลางนะคะพร้อมกับอาจารย์ลุงฟ้ากุลาชัย สมจิตบ่อทองนะคะเพิ่นสิมาร่วมรำถวายปู่น้ำปู่นะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอเพิ่งพาบารมีปู่เพราะว่ามันกะจวนจอหม้อไก่วันที่ 16 แล้วนะคะ ผู้ใดก็รอความหวังอยู่ได้ย้อนความหวังบัดที่นี้มื้อนี้ก็รอฟังเสียงปู่เนาะค่ะปู่เพิ่นก็อนุญาตถ้าเว้าเป็นปัญหาจักหน่อยนะคะ ปัญหาธรรมคือเพิ่นให้เฮาคิดเอาเบิ่งเอาพิจารณาด้วยบุญของเฮาเนาะค่ะว่าสิได้บ่ได้ก็อยู่กับบุญของเฮาอันนี้ก็แล้วแต่ไผตีความหมายออกนะคะเพิ่นก็ให้เป็นปัญหาเอาเนาะค่ะ ให้ว่าคนก็รอคอย อยากฟังเสียงปู่เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ยินโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็แม่ครูก็สินิมนต์ปู่ให้เด้อค่ะเด้อค่ะ
ครับ ครูจะมาสอนคติธรรมลูกหลานแต่ให้สงกรานต์เนาะเพื่อได้โชคครับผม
แม่นใส่สงกรานต์สงกรานต์อันสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ
ครับ
ขอให้ FC สุผู้สุคนนะคะ เล่นด้วยความระมัดระวังค่ะอย่าแล่น
อืม
<laughs> มันสิล้ม
<laughs>
แต่บางคนคอยย่างอยู่ก็ยังล้มแล้วค่ะน้ำบ่ต้องย้านค่ะย่างใส่รถ
ครับผม
<laughs> ค่ะมื้อวันที่ 13นะคะอยู่หอปู่ก็สิมีการสรงน้ำนำเนาะค่ะสรงน้ำพระนั่นล่ะเอาพระลงนะคะก็นี่ล่ะมีมหรสพครบงานเฮ็ดพอเป็นพิธีนะคะเฮ็ดตามประเพณีของเรานั่นล่ะค่ะ 13 เมษาจั่งใดก็จั่งรอติดตามในช่องของเราเนาะค่ะสิเป็นยิ้มเป็นแตงโมเป็นน้องไอซ์เป็นน้องหญิงหรือว่าเสี่ยเอพารวยนะคะพร้อมกับเขียนไปแอแช่ละรวยนะคะนัชชาพาโชคค่ะหลายผู้หลายคนทีมงานของเราพบพ้อกับศิลปินค่ะก็บ่ได้เป็นทางการนะคะ บางเทื่อบางทีก็จักผู้ใดสิมาแด่ศิลปินบ่ได้ยินข่าวว่าโอเอโอเอสิมาหรือบ่มาก็บ่รู้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือเพิ่นเว้าอั่นเพิ่นโทรหาต่อจริงใจนั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็จั่งมาร่วมนำกันนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ครูกำลังสร้างปู่นาโคกับสร้างมหาเจดีย์ที่วัดป่าบ้านเมือดนะคะ เสริมสร้างบุญบารมีนำเพราะว่าส่ำว่าเราเฮ็ดบุญปีใหม่สงกรานต์นะคะเฮ็ดบุญบ้านเสริมบารมีนำเพื่อเราจะเบิกทรัพย์สินเงินทองเบิกบุญได้ค่ะเอาบัดนี้ก็มาฟังเสียงปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับสาธุสาธุครับ
ค่ะ เอาเป็นแบบใดถ่ายทอดสดมันจั่งใด
โอ้บ่ได้ฟังเสียงปูโดดเนาะ
ครับ
มาบาดนี้รับขันก่อน
สาธุสาธุครับ
อ้าวนี่มวลปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าของสักการะกราบไหว้คือไผคือไหว้ทุกพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้อง เวลาขึ้นห้างก็ต้องไหว้อ่อนน้อคู่ เวลา จะมานิมนต์ปู่ตาก็ต้องแต่งขัน ขันเขาได้พอขันเขาได้ อันนี้ขัน19หูจักว่าลืม
ครับปู่
อันนี้คือขัน19เพราะ18ก็ได้กี่หวยผู้ใดพาแต่งขัน18เนาะ มือจะขัน19นั่นละ กับขัน90ขันมือก็ได้ มันเป็นแค่อย่างนั้น มือนี่เลิกหามยามดีวันที่12เมษายน2568เป็นวัน เริ่มต้นของสงกรานต์มือเน่าบ้านเฮา บ้านเมืองเชียงของ ตามประเพณีไทยของเฮา มุดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอพรขอพรพอได้แม่ ขอพรคือศักดิ์สิทธิ์ผู้มือพระคุณพ่อกับแม่ ไปให้เพิ่นอวยพรให้ว่ามันไปขอแต่เงินใหญ่ ว่าจะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่พ่อ ว่ามันขอพรบ่แม่นได้ยืม
ครับปู่
ไปขอเงิน หาจังเทื่อ ยุคไกล ไกลยุคกรุงเทพยุคต่างจังหวัดก็มา มาเพื่ออยากมาชงอีพ่ออีแม่ว่าซั่นตอนเมื่อน่ะยืมโอ้บ่อยากพลาด
ครับ
ตอนเมื่อแม่ คอยแบบเมื่อจะได้ว่าซั่น สงกรานต์หมู่ข้อยก็หลายว่าซั่น ไปเที่ยวหันไปเที่ยวนี่หมู่ก็เอิ้นไปกินมองหันมองนี่บ่ออกช่วยเขาก็บ่คือได้อีพ่ออีแม่ไผว่าเนาะ มองนี่ก็ได้ออกมองนี่ก็ได้ออกบัดนี้ข้อยสิเมื่อได้พอบัดข้อยสิกลับ ต่างจังหวัดหมองข้อยเฮ็ดการเฮ็ดงานผู้ใดบัดนี้เงินบ่มือค่าน้ำมูกน้ำมันบ่มือขออีพ่ออีแม่ก็คือระยืม
ครับปู่
คำว่าพ่อคำว่าแม่เนาะ ลูกเป็นจังได๋พ่อแม่ก็อภัยให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง วันสงกรานต์ลูกมากราบมาไหว้ มันมาสิชั่วปานใด มันบ่ส่งเงินให้พ่อให้แม่ใช้แม่งออกลูกออกเต้ากระชิมให้พ่อให้แม่เลี้ยงอยู่บ้าน มาพ่อแม่ก็ดีใจเริ่ม มากราบพ่อแม่ก็โอ้ยบักหลาอื้อหลาเอ้ยให้เจริญเจริญเด้อทำมาค้าขึ้น เงินให้ได้น้องท้องให้ได้มาเด้อมือจะอวยพรคืนดีๆให้ลูกให้เต้า แต่ว่าสำหรับคนที่ว่าเป็นลูก คนที่ว่าเป็นลูก ไงจนหัวงอกกับมือก็ยังขอเงินพ่อเงินแม่ใช้อยู่เด้อ
ครับผม
บ่หูจักข่าวแดงแกงร้อนเฮาไงขึ้นมาพ่อแม่เฮาเลี้ยงเฮามา มือตื่นมือเด้อลูกเด้อไงแล้วก็เลี้ยงเพิ่นเพิ่นก็เฒ่าก็แก่พ่อแม่เฮาน่ะ เพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮาตลอดชีวิตนะ เราเกิดมาเราต้องใช้สติและปัญญาของเรานะลูกนะ ไฟหาความดีเราเรียนมาพ่อแม่ก็ชงเรื่อง ชงให้ลูกเป็นคนดีอยากให้ลูกเป็นเจ้าเป็นนาย ไปใช้ก็ให้คนนับหน้าถือตา เป็นตัวอย่างที่ดี ของบ้านของเมืองผัดสอนลูกไป แต่ว่าลูกผัดได้ยศถาบรรดาศักดิ์มา กันนอนเรื่องเงินพอเงินแม่ทั่วพอคือหาได้บาทหนึ่งสลึงหนึ่งชงลูกเราเรื่อง แต่ผู้ใดมือคือสำนึก คนผู้นั้นก็จะเจริญเด้อลูกเด้อ ทำมาค้าขึ้น เฮ็ดหยัง บ่สมพ่อได้ก็ได้เฮ็ดหยัง บ่สมพ่อรวยก็รวย ห่างมือดีได้ คนใด ที่คิดว่ากูยังเป็นลูกแง่ลูกกูยังเป็นลูกลูก ไปใช้กับขอพอไปใช้กับขอแม่ไม่ใช่ บ่ได้ใช้ความคิดปัญญาของตัวเอง บ่ได้ใช้ความคิดปัญญาของตัวเอง ขออย่างเดียวเวลาหมดพอหมดแม่ไป คิดได้มันก็ใช้เกินไป งามเฮามือชีวิตอยู่นี่แหละ งามเฮามือโอกาสแล้วลูกเด้อทุกคน มือโอกาส วันนี้เรายังมือพ่อวันนี้เรายังมือแม่ เราจะทำยังไงให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวของเรา คิดเอา สติปัญญามือ ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาให้รู้จักบุญให้รู้จักคุณคน ให้รู้จักบุญคุณของพ่อของแม่ ผีจังบ่แก่ขมอนะลูก บางคนเกิดขึ้นมาคือได้เกิดขึ้นมาใส่ขาดคืออย่างไรได้เกิดเป็นคนเกิดคืออย่างไร เกิดบ่เฮ็ดบ่สร้างอีหยังเกิดขึ้นมาผ่านพ่อผ่านแม่ ช่วงให้เราให้เรียนมันก็บ่คือดี พุ่นไปตีกันก็พุ่นอยู่โรงเรียนพุ่น เฮ็ดให้สถาบันเขาเสียหมด เฮ็ดให้พ่อแม่เสื่อมเสียหน้าตาเฮ็ดให้พ่อแม่เสียเงินเสียคำ นี่แหละลูกบ่ดี ตกนรกเอาไว้คือ พวกกันคือ บ่ได้สร้างสังความดีเกิดสังคม บ้านเมือง เขาพาให้คิดดีทำดีตัวอย่างกับมือร้าย ดูถือสติปัญญาเฮาจะเลือกเอา จะเลือกเดินทางไปสวรรค์มันหกทางโลกนรกมันเป็น จำไว้ มันเป็นเพราะว่า คนทำความชั่วได้ ทำความดีหน่อย คิดได้แต่ทำไม่ได้พูดได้แต่ทำไม่ได้ก็เยอะ บ่แม่นว่าคำว่าผู้ใดดีมั้ง แต่ว่าการกระทำ มันอยู่ที่การกระทำนะโยมนะ
ครับปู่
คนเท่าก็คือการกระทำ การที่การสร้างคือกัน กูก็จะเครียดกูหรอกกูว่าเงินกูละกูถือเลขรางวัลที่หนึ่งกูละกูจะถือเครียดน้ำนะ คือว่ารางวัลที่หนึ่งผลสินท่านกับของบ่ได้เครียดเลยค่ะ ท่านจักบาท คือว่าเอารางวัลที่หนึ่งบ้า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 กูนะ อันนี้เบาจักหน่อยเนาะยืมใครอารมณ์จักหน่อย
ครับปู่
มันบ่อีนั่นคือวัน
จ้าปู่
ก็คือได้ให้ผู้เบาเด้อให้เสียงดังเด้อให้เสียงหวานเด้อมันคือมือเสียงหวานเสียงชม เสียงกินเชื่อชม มันชมคักแน่เด้อยืมเด้อนั่นมันเกิดจากกัน มันมือเสียงหวานเสียงนุ่มเสียงนวล เสียงนวลแล้วก็นวลหู คำเบานี่แหละบางสิ่งบางอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกร้านได้เห็นตัวอย่างบางตนในโลกมนุษย์ทุกวันนี้ เกิด เดือดเนื้อร้อนใจ ภัยพิบัติกำลังจะตามมา บ้านเมืองของเฮา ถึงขั้นวิกฤตแล้วหรือปู่ ใช่ คนนั้นที่ไม่คิด จะทำดี บ่เคยเข้าวัดฟังธรรมบ่เคยปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมบ่เคยสร้างบุญไม่เคยหัดเป็นผู้ให้ นั่นแหละ พิจารณาเอา คนเฮา คนเมื่อเรือ ถามว่าสิ่งที่ลูกร้านทำอยู่ทุกวันนี้ถามว่าสิ่งที่แม่ครูพาลูกร้านกำลังสร้างปู่นาโคและก็สร้างมหาเจดีย์ สร้างทั้งวัดว่าอาราม แบ่งกลิ่นแบ่งใส่แบ่งข้าง ทุกคน จะมือกลิ่นมือใส่ ไม่ใช่ได้แล้วกูไม่ทำแต่พอบ่บังคับ การทำบุญไม่บังคับใคร การทำบุญให้เกิดจากจิตเกิดจากใจมันจะเป็นบุญเป็นกุศลคนไหนทำอะไรไว้ บาปอยู่กับผู้นำกรรมอยู่กับผู้ก่อทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเวรแง่เงาเฮาทุกฝีก้าวตายไปไม่ต้องบอก จาย่อมมาถูกจาย่อมคือบ้านเพิ่นบ่ได้ ถามบอกมึงไปเฮ็ดหยังมา กูน่ะคนตัวเด้อ
ครับปู่
มันมือกระจกแง่งตัว ถึงหมดเข้าไปเฮ็ดหยังมา เข้าไปตือว่าหมาดาเมื่อกี้เข้าไปรักเล็กขโมยหน่อยขึ้นหมด แต่ถ้าเราทำความดี คนผู้อื่นจะมีภาพปรากฏขึ้นเริ่ม
ครับ
โอ้ ได้ทำบุญได้สร้างอะไรด้วยได้สร้างหยังไว้ สร้างปู่นาโค ได้สร้างมหาเจดีย์สร้างท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรปู่อนันตะ แล้วก็องค์เจ้าย่าแล้วก็สร้างบูรณะ ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างวัดว่าอาราม นี่แหละคือวัดวัดคือหยังคือการวัดใจ ไม่ใช่ ว่า คำว่าวัดกูเข้าวัดแล้วกูได้บุญบ่แม่น นี่บางคนก็คิดผิด เข้าวัดมือบาปเอาบาปกระไรคือกัน ถ้าเข้าวัดคือการวัดใจ วัด ทางจิตทางใจ วัดในการกระทำ วัดว่าจิตใจเราจะเป็นยังไงมือศีลมือธรรม กล้า ทำบุญกล้าเสียสละกล้ามานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนากล้า น้อมห้องกล้าน้อมอก นี่คือความกล้า แล้วก็วัดบุญ แล้วก็นั่งดูลมหายใจพุทโธ วันนี้ วันเสาร์ วันนี้ ใกล้หวยจะออกบางคนก็นั่งสมาธิก็คือเริ่ม
ครับ
ใกล้คือฮอดแล้วเด้อปู่เอ้ยปัดว่า วันที่16แล้วเด้อพ่อเอ้ย นี่บ่ทันใครเด้อพ่อเอ้ยเห็นเจ้านี่กระโดดเด้อพ่อเอ้ยกูมื่นเฮ็ด